ฮูเฮเฮ เฮ ฮูฮู ฮู หูตาคอจมูก สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้คงจะสงสัยว่าน้าปูจะมาทำอะไรวะ หัวข้อของเราวันนี้คือ เฮ้ยเราได้ โล่จาก YouTube แล้วว้ายวางกีตาร์ก่อนวางกีตาร์ก่อนเราไม่เล่นวันนี้เราไม่เล่นกีตาร์เราจะโชว์ โล่ YouTube <laughs> เรามีพัสดุกล่องนี้ส่งมาเย้ จะหน้าเป็นภาษาอังกฤษด้วยรู้ได้ไงว่าชื่อสะกดยังไงโอ้มันฉลาด <laughs> นะครับผมมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้านี้เองนะครับ ซึ่ง เจ้าโล่เนี่ย YouTube ก็จะมอบให้นะครับ Channel ที่มียอด Subscribe ถึง หนึ่งแสนเป็นต้นไปนะครับแต่ทว่าวันนี้เนี่ยน้าปูจะมาเปิดกล่องคนเดียวไม่ได้ เพื่อนๆหลายคนที่ติดตาม Channel ปูสรธัญมาเนี่ยคงจะรู้กันดีว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งน้องสาวที่น่ารักอีกคนหนึ่งจำกันได้ไหมฮะติ๊กตอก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  ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยน้องเก่าก็หายหน้าหายตาไปจาก channel ของเรานะเดี๋ยววันนี้วันนี้เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะแบบว่าอยู่ใกล้กันได้เพราะว่าเป็นช่วงของโควิด สิบเก้า ต้อง เว้นระยะห่างกันนิดนึงเราจะวิดีโอคอลไปหาน้องเก่านะครับให้เขาอิจฉาเราเล่นๆว่าคุณไม่มีโอกาสได้สัมผัสโล่ YouTube แบบแบบแบบเป็นๆ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยน้องเก๋าจะไม่ได้ มาพูดคุยหรือว่ามาปรากฏตัวในคลิปของน้าปูแต่ว่าน้องเก๋าเนี่ยก็ยังอยู่คงอยู่ที่เรียกว่าเบื้องหลังเป็นคนช่วยคิดคอนเทนต์เป็นคนช่วยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องของการคิดเรื่องราวต่างๆนะครับเดี๋ยวเราโทรไปหาน้องเก๋ากันแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมกันไปเดี๋ยวน้าปูไปหยิบโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง <laughs> ได้โทรศัพท์มาแล้วเดี๋ยวจะโทรหาจะวิดีโอคอลคุยกันว่าเฮ้ยฉันได้ไอ้นี่มาแล้วเว้ยอ้ามันอิจฉาเล่นมันอิจฉาเล่นเฮ้ย รับสิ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 รับไม่รับด้วย ไปไหนล่ะทีเนี้ย ไม่รับสาย <laughs> อ้าว ไปยังไงกันทีเนี้ย เฮ้ยสวัสดี เฮ้ยยังไงเนี่ยตรุษจีนหรือไงเนี่ย
ว่าไง
ฮะ แต่ง
เดี๋ยวสัญญาณไม่ค่อยดีอะไรนะ
ไอแต่งตัวไปไหนเนี่ยเชงเม้งหรือตรุษจีน
เชงเมงค่ะ
อ๋อเหรอ
ชุดอยู่บ้าน
ช่วง อ๋อชุดอยู่บ้านเราวิดีโอคอลกันเราต้องต้องใส่แมสไหม
อยู่บ้านค่ะ
โควิดมันจะมาตาม
ไม่ต้องป่ะ
ไม่ไม่ต้องใช่ไหม <laughs> โอเคไม่ต้องใส่แมสนะครับสวัสดีทักทักทายหน่อยไม่ได้ไม่ได้เอ่อ
ห้อง
ใช้คำว่าอะไรเดียไม่ได้โผล่หน้าโผล่ตามาใน channel นานมากเลยเนี่ยหายไปไหนมาเออสวัสดี
สวัสดีค่ะก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าน้าปูไม่ยอมให้ไปอยู่ใน
อืม
channel ด้วย
เอาเวรกรรม <laughs> เป็นความผิดของผม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะงานเยอะแล้วก็
อ๋อ
เหมือนช่วงหลังๆเนื้อหาในในใน channel ของน้าก็ ออกแนวไปแบบว่าสายแบบกีตาร์
อื
แบบ จ๋าเนาะก็แบบว่าอาจจะไม่ค่อยแบบว่า
ม
ไม่จูนไม่ค่อยติด เออแต่ก็พยายามจะหาทางโผล่ไปเรื่อยๆเวลาน้าอัดคลิปก็จะไปในห้องเรื่อยๆ
<laughs> พยายามพยายามจะหา
<laughs> อย่างนี้เอง
พยายามจะหาทางโผล่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ถึงแม้ว่าเก๋าจะไม่ได้เอ่อโผล่หน้าโผล่ตามาในในคลิปของเราเนี่ยแต่ว่าหลายๆคลิปหลายๆหลายๆตอนเนี่ยเก๋าก็จะเป็นคนคนที่ช่วยแบบว่าเขาเรียก approve ช่วยคิดช่วยคิดคอนเทนต์ต่างๆว่าเฮ้ยเราจะนำเสนอยังไงนะครับวันนี้ที่โทรมา
ช่วยห้าม ต้องช่วยห้ามดีกว่าช่วยห้ามเฮ้ยมึงว่าอย่าทำเลยเดี๋ยวจะดีเหรอวะอะไรอย่างงี้
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าใช้คำว่ามึงใช้คำว่าคุณก็ได้ <laughs> ถ้ายังมีความเคารพนับถือกันอยู่
โอ้ยขอลบบ้างจ้ะว่าไงแล้วยังไงต่อยังไงอะไร
จะบอกว่าเราเดินทางกันมาวันนี้เราไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเฮ้ย คุณต้องอิจฉาแน่ๆฮะ
เดี๋ยวก่อนทำไมดูเป็นทางการวะ
<laughs> อะไรนะ
ทำไมดูเป็นทางการจังอะ
มันทำไมทำไมเป็นทางการไม่ได้อะอยากจะเป็นทางการบ้างชีวิต
เราไม่ดูแบบเออดูแบบว่าดูมีสาระอะ
เฮ้ยมันต้องมีสาระเนี่ยเพราะว่า
อันเนี้ย อยู่บ้านมากหรือยังไง
คือสิ่งเนี้ยเราเรารอคอยมานานมากเว้ยเมื่อเช้าเราได้พัสดุชิ้นหนึ่งเว้ย เฮ้
อะไรอะ เอ้ย
มันคือกล่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันคือกล่องอะ
เห็นแล้ว YouTube YouTube
ใช่ มันคือ YouTube ซึ่งในเนี้ยมันคือตุ่ม <laughs> ตุ่ม YouTube มันคือโล่ มันคือโล่ YouTube ที่แบบว่านี่ไม่ได้แกะเลยนะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปหาที่บ้านเลย คือจะไปแกะด้วยกันเลย แต่นึกขึ้นได้ว่าช่วงนี้เราต้อง Social Distancing เป็นช่วงโควิด
ใช่แล้วก็
ระบาดระลอกใหม่ ล่าสุด <laughs> เหมือนใส่
ข้ามไปข้ามไป
เหมือนก็เหมือนเหมือน
<laughs> อะไรทางเนี้ยข้ามไปก่อน
<laughs> มันมีอะไรบ้างในนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา
แกะดิแกะ
แกะกล่องพร้อมกัน เรามีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว นั่นคือกรรไกรวิเศษ นะ
ยอด
คุณจะต้อง
ยอดพี่
คุณจะต้องแบบว่าอิจฉาเพราะคุณไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับมันทั้งๆที่คุณเป็นคนที่
แต่เราจะยึดเอาไปตั้งไว้ที่ทำงานของเรา
ทั้ง <laughs> ทั้งๆที่คุณแบบ <laughs> ใจเย็นใจเย็น ขอ ขอมีอะไรเป็นเกียรติประวัติที่ดีในชีวิตหน่อย ทั้งๆที่คุณร่วมหัวจมท้ายกับเรามาแต่แรก
เอ้ย เก็บไว้ที่บ้านอ่ะไม่เก็บไว้ที่บ้านอ่ะก็
หืม
ไม่มีใครได้ดูเดินผ่านโลกทุกวันเนี้ยหรอแต่ว่าถ้าเอาไปไว้ที่ทำงานอ่ะคนเดินผ่านก็อุ้ยเนี่ยได้โล่เงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปแถวเสาชิงช้าสั่งให้เขาทำเพิ่มอีกอันนึง
ในอนาคต
<laughs> เอาแบบไปให้เขา <laughs> อ่ะ เรามาเปิดพร้อมกันเลยนะครับผมนะฮะ
เอ้
ฟืดเปิดขึ้นมาสักพักร่วง <laughs> พัง
ล่วงใส่เท้าแล้วจะหาให้
<laughs> เปิดขึ้นมาครับผม มองไม่เห็นอะไรเลย
อ้าวไม่มีโล่
มองไม่เห็น อ้าว อิบหายโล่ไปไหน เปิดออกมาครั้งแรก โอ้โห นี่แบบว่าคือ มี ซับป้องกันอย่างดีเลยนะ ป้องกันอย่างดีเลย เสียดายไม่มีบับเบิ้ลจะได้เอามาบีบเล่น <laughs> เปิดชั้นแรกออกมา นี่เลย นี่เลยนี่เลย
ว้า ว
เป็นเขาเรียกว่าเป็นใบ เอ่อ ใบ cer ป่ะ
certificate
อ่า certificate certificate เขียนว่าอะไรบ้าง โอ้ ภาษาอังกฤษล้วนๆเลย
เดี๋ยวจะส่งมาเดี๋ยวอ่านให้ละกัน
อ่า เป็นลายเซ็นจากคุณซูซาน ซี อี โอ YouTube ซ้ำ หนึ่งแสน subscribe just how far have you come if ไม่อ่านดีกว่า เดี๋ยวอ่านผิดแล้วอาย <laughs> นะครับผม
หนึ่งแสน
นะ
subscriber นั่นเองอุ้ยแต่จริงๆแล้ว channel channel เกินใช่ปะคะ
นะเย้ เกินไป
เพราะว่าล่าสุดกับ สองแสนกว่าแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เกินไปนานแล้วฮะ เกินไปสองแสนกว่าแล้ว อารมณ์เหมือนตกหล่นยังไงก็ไม่รู้
แล้วไงได้โลก
<laughs> ยูทูบตกหล่น
ก็ต้องส่งมาให้ตอนแสนปะ
ฮะ ใช่ใช่ก็ต้องส่งมาตั้งแต่แสนแล้วอ่ะ เราวางอันนี้ไปก่อน Certificate นะครับ และอันที่สอง
อ่าได้เอาเดี๋ยววันหลังไปอ่านให้ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มัน
เฮ้ย
มัน มัน มันดีมากอะบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย มัน โอ้โห คือ คือ จริงๆ เป็นคนที่แบบติดตาม เอ่อ channel YouTube เพื่อนๆ มากเลยนะว่าเขาจะมีโล่มีอะไรพวกนี้มาให้
ไม่ใช่อ่ะ
คือรุ่นก่อนๆเนี่ยจะเป็น จะเป็นกรอบรูปใช่ป่ะ แล้วก็จะมีไอ้ปุ่มตรงเนี้ยอยู่ในกรอบรูป
เออ
เฮ้ย แต่ว่าอันเนี้ย มาเป็นอย่างนี้เลยเว้ย คือบิ้วมาเลยอ่ะ บิ้วมาเลย คือไม่ ไม่ ไม่ใช่กรอบรูปแล้วเป็นตุ่มเลย คือเป็น
คือไปทำเอาไปเขาเรียกว่าอะไรเอาไปทำลอกเลียนไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ เป็น เป็นอลูมิเนียมที่แบบว่าบิ้วมาเลย
หรือ ถ้าเราถ้าเรามีบล็อกเราก็ไปได้
เพราะว่าอย่าง อย่างรุ่นก่อนๆเนี่ย รุ่นก่อนๆที่จะ จะบอกว่ายังไงเดียรุ่นที่ยังไม่ได้อัปเดตอะ <laughs> อัปเกรด เฮ้ย เรา เรา เราโชคดีนะที่เรา เราได้ เราได้แบบว่าช่วงตกหล่นน่ะ เพราะว่าเนี่ย มัน มันไม่สามารถที่จะแกะ แกะได้เลย มันเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ
มันหลอมมาแล้วว่างั้นเถอะมันแบบ
เออ หลอมมาแล้วหลอมมาแล้วเลยอะไรเงี้ย
หลอมมาแล้ว
ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นกรอบรูปแล้วก็สามารถที่จะแกะออกมาแล้วเราเอาดึงเอาดึงอีตุ่มเนี่ยไปไป เล่นได้ <laughs> ไปไปเฟี้ยงเล่น <laughs> แต่อันเนี้ยไม่เลย เฮ้ย โอ้โห ชอบมาก ชอบมาก แล้วก็ presented to อ่านถูกป่าวะ <laughs> ปูสรธัญอ้าวทำไมไม่เป็นปูเก่าวะ
เขาใช้ชื่อ channel ปัจจุบัน
เอาเหรอเขาใช้ชื่อชนะปัจจุบันเนี่ย
ก็บอกไงว่านะค่อยๆกลืนช่องไปเป็นของตัวเอง
เออ ค่อยๆกลืนช่องไปของจริงๆ
ฉะนั้น สิทธิในโลกนี้จะต้องไปอยู่ที่ทำงานว่าไม่เอาไปจะไปขโมยที่บ้าน
เฮ้ย จะไปขโมยที่บ้านเนี่ยโคตรโหดเลย <laughs> แล้วข้างหลัง ข้างหลังนี่มันเป็นเอ่อเอาไว้ให้แบบเราสามารถที่จะแบบว่าตอกตอกตะปูที่ฝาบ้านอ่ะ <laughs> โอ้แล้วมีแล้วมีใบอะไรเนี่ย ให้มาทำไมเนี่ยเนี่ย <laughs> อ๋อเขาเขาบอกว่า เออเขาเขียนคร่าวๆบอกว่า เฮ้ย คุณ ลำดับต่อไปคุณต้องไปที่ปุ่มทองแล้วก็ปุ่มเพชร
อ๋อ
เออพอเราได้ silver มาแล้วเราได้เน่โชว์ให้ดูกันชัดๆเน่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 เอารับหน่อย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 
อ่ะโยนมาโยนมา
<laughs> รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยอ่า
แต่ยังท่าไหนดีวะ
ฮะ <laughs> นี่นะครับผมก็
โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยคือสมแล้วกับความตั้งใจที่ทำมา
อ่าเป็นเป็นความ ใช้ใช้คำว่าเอ่อ
เน็ตหยุดใช่ไหม
ไม่หลุดไม่หลุดยังอยู่ <laughs> ใช้คำว่าเอ่อหน้าด้านหน้าทน
เน็ตหลุด
อ้าว เก๋าหายไปแล้ว <laughs> ฮัลโหล เธอยังอยู่ไหม
เน็ตหลุด
อ๋อ เธอยัง เธอยังอยู่ โอเคนะครับผมก็
ไปต่อ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณและกัน ขอบคุณน้องเก๋าด้วยนะครับ ที่ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆจะไม่ได้มา ปรากฏตัวนะครับ แต่ว่าปูเก๋าเล่าดนตรีเรามีแพลนว่าเราจะกลับมาอีกครั้งแน่นอนเนาะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่ติดตามน้าปูมาโดยตลอดเป็นกำลังใจไม่ว่าจะทาง YouTube ทาง Facebook อะไรอ่ะน้องเก๋าฝากฝากถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี หน่อย ไม่ได้เจอกันนานแล้วดูว่าทุกคนน่าจะคิดถึงน่าดูเลย
หรือเปล่าใครถ้าใครคิดถึงก็ขอบคุณนะคะใครไม่ได้คิดถึงก็ไม่ต้องพูดอะไรนะ <laughs> โอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะพี่ๆน้องๆที่แบบว่าติดตามเรากันมาตลอดตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะคะตั้งแต่เป็นภูเก๋าภูเก๋าลาดพริก
อืม
นะคะภูเก๋าเก๋าลาดพริกนะคะแล้วก็เอ่อยังไม่ได้ไปไหนก็ยังเจอเก๋ากับน้าปูก็ยังเจอกันในที่ทำงานเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอนะคะแล้วก็
เห็นเหรอ <laughs> โอเค โอเค โอเคอ่ะต่อต่อ
พูดเหมือนจะลาไปไหนสักที่เลยว่ะเออไม่ไม่มันมันแบบ
ต่อต่อ เอ้ยไม่ไม่แล้วไม่ลาไม่ลาเออไม่ลา
มันดีใจอะนะคือเหมือนแบบ ไอละเสียงขาดอีกละก็ค่ะก็เก๋าเองนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่แบบปูเก๋าเล่าดนตรีนะคะแล้วก็เป็นปูเก๋าปูเก๋าราดพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะจะบอกว่าความในใจเลยนะจะบอกว่าน้าปูอ่ะเก่งมาก
เหรอ
เออเราไม่ชมกันเนาะ <laughs> คือน้าปูอ่ะเป็นคนที่เก่งมากน้าปูเป็นคนที่ริเริ่มน้าปูเป็นคนที่เดินมาบอกเก่าว่าบนโลกเนี้ยมันมี YouTube เว้ยเออเราอยากทำแบบเนี้ยเริ่มมาจากแบบไม่รู้น้าคิดเหลืองนะเอาจงเออเขาก็เหมือนทำไปเรื่อยๆลองผิดลองถูก
เอางี้
พยายามทุกอย่างจนเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นแบบกูรูแห่งทางด้านการอัพ YouTube เลยอ่ะก็ว่าได้คือเขารู้ทุกอย่างจริงไม่ว่าจะเรื่องแบบเรื่องดนตรีเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วสำหรับน้าปูอ่าตอนนี้เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าจริงๆแล้วน้าปูเนี่ยคือไม่ไม่ใช่แค่กีตาร์อย่างเดียวทั้งเสียงร้องทั้งความกวนตีน
เอาจริง
ทั้ง <laughs> จะดีละทั้งเทคนิคการสอนต่างๆสำหรับเก๋าอ่ะเก๋ามองว่าคือน้าปูอ่ะเราให้เป็นครูของเราเลย
มันต้องน้ำตาไหลไหม
เออในในอะไรนะ
มันต้องน้ำตาไหลไหมต้องซึ้ง
มันจะดีแล้วแหละ เออไม่แต่จริงๆเราก็แบบแต่เราก็ขอบคุณขอบคุณน้าที่แบบอดทนน่ะคือน้าเป็นคนที่อดทนแล้วก็เป็นคนที่อยากจะอธิบายในสิ่งที่แม่งแบบคือจริงๆมันมันซับซ้อนนะดนตรีมันเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนแต่น้าปูอ่ะสามารถอธิบายให้มันแบบในสองคำสามคำแล้วคนเข้าใจคนเก็ตบางทีอ่ะอย่างตัวเก่าเองโอเคเราเป็นครูสอนดนตรีทั้งคู่แต่บางครั้งอ่ะในเรื่องเดียวกันอ่ะเราพูดคนละแบบคนก็เข้าใจกันคนละแบบเออแต่ว่าของน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าหาตัวจับยากจริงไม่ว่าจะเรื่องการเล่นกีตาร์เรื่อง
มันวิ่งหนีไง
ทฤษฎีดนตรีหรือแม้แต่เรื่องการร้องเพลงก็ตามนะคะก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามน้าปูสรธัญคนนี้ตลอดไปแล้วก็จะขอเข้าไปแจมบ้างนะ <laughs> หมดโควิดเมื่อไหร่เราไปแจมนะ
โอเคแล้วมาเจอกัน <laughs> โอเคนะครับผมก็
แล้วก็อย่าลืมนะโล่โล่นี้ต้องต้องเอาเอาไปไว้ที่ทำงานนะ
เอรับไปเลย <laughs> โอเคครับผมนะครับ
แหม อิสา
ขอบคุณมากขอบคุณน้องเก๋ามากนะครับผมก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้องเป็นทั้งปัจจุบันก็อัปเกรดแล้วเป็นเจ้านายด้วยในบางเวลา <laughs> นะครับผมเราก็ยังคงอยู่ด้วยกันทำงานร่วมกัน
ไม่ได้เป็นอย่างเดียวอ่ะไม่ได้เป็นเมียอย่างเดียว
ไม่เป็นไม่เป็น <laughs> ไม่ใช่สเปค <laughs> โอเค เดี๋ยวมันจะ
ไม่บางคนชอบถามไงเออเดี๋ยวมันจะยาวไปนะเออ
เขา เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วขี้เกียจตัด <laughs> โอเคครับผมขอบคุณเก่ามากแล้วเดี๋ยวเรา
โอเค โอเค ที่ช่วย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่โควิดมันซาแล้ว
โอเคเก่งมาก
โอเค
เจอกัน
แล้ว มาเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆที่ทำให้น้าปูได้โล่ YouTube แสน subscribe ในวันนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามผลงานต่างๆของน้าปูกันต่อไปด้วยเนอะจะพยายามสรรหาเรื่องราวต่างๆดีๆมานำเสนอให้ได้รับชมกันเรื่อยๆสวัสดีครับ เย้คืนนี้จะนอนก่อน